สวัสดีครับ มาลุยกันต่อเลยนะฮะ กับเกม Black Hawk Down นะครับเนาะในด่านที่สอง Bandit Crossing นะฮะการข้ามผ่านของกลุ่มโจรเนาะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะฮะ เวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง ซึ่งมันคือ หนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะ ก็เป็นช่วงตอนกลางคืนเนาะ สถานที่ก็คือจุบบะวัลเล่นะฮะ ชุมชนจุบบะที่เราหลังจากที่เราเอาอาหารมาถึงที่แล้วในด่านที่แล้วใช่ไหมครับ เราเอาอาหารมาที่หมู่บ้านจุบบะเรียบร้อยนะครับ ในช่วงกลางคืนนะฮะ สถานการณ์ว่ากันว่านะครับ กองทัพสหรัฐเนี่ยจะต้องทำการกระจายอาหารให้ถึงมือชาวบ้านนะครับ ซึ่งตามข้อมูลนั้นรายงานมาว่าอาจจะมีกองทัพทหารของพวกฮอปกิวเดียนะฮะ เป็นพวกโซมาเลียเนาะ อาจจะวางแผนทำการคุกคามศูนย์กลางของการกระจายสินค้าได้นั่นเองครับ คือมันอาจจะมาคุกคามจุดที่เราเอาอาหารไปรวมตัวจุดตรงนั้นเลย อันตรายนะครับ แน่นอนว่าเขาจะมาขโมยอาหารไป เอ่อ เราจะต้องขัดขวางไม่ให้กองทัพน่ะมาเอาอาหารไปได้ ทำการเคลียร์พื้นที่หมู่บ้านนะครับ แล้วจง make sure นะฮะ ว่าศัตรูจะไม่ส่งกองกำลังเสริมมาที่นี่อีกนะครับ ประมาณนี้ ผมจะเอาปืนไปก็คือ ด่านนี้รู้สึกว่าต้องคุ้มกัน ผมจะเลยว่าคิดว่าน่าจะเอาพวกคาสิบห้า สองศูนย์สาม ไปนะครับ เป็นปืน อ่า อันนั้นอะปืนกลที่แบบมี grenade launcher ด้วยนะครับ อ่า แน่นอนว่าปืนพกผมเอาเป็น shotgun ไปแล้วกันนะครับ ไม่อะเอาเป็นโค้กสี่ห้าไปดู accessory เปลี่ยนไม่ได้ครับ ได้ได้แค่ ซี โฟร์ เห็นไหมครับ แล้วก็ save จำกัดอยู่ที่ สาม นะครับ สูงสุดได้ สาม ครั้ง ว้าว ต้องว้าวเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าด่านที่แล้วได้ สอง ด่านนี้ได้ สาม นะครับ สภาพภูมิอากาศแบบว่าเต็มไปด้วยหมอก อืม แล้วก็มีการมองเห็นที่ดี อืม นะฮะ ภูมิอากาศเป็นแบบหุบเขานะครับ ก็คือที่เดียวกันกับด่านที่หนึ่งเนาะ อ่า จำนวนศัตรูก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้นะครับ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ อาจจะมีชาวบ้านปะปลายปนไปด้วยนะครับ แปลแบบคร่าวๆเนาะ ไป แล้วเรามี Night Vision ให้ใช้ด้วยนะด่านนี้ ภารกิจบอกว่าให้กระโดดออกจากเรือ เมื่อไปถึงแล้วให้เดินทางไปที่จุด กระจายสินค้านะ
Sir, Victor three is still moving upriver and is just about at the docks.
ครับ แล้วรอคำสั่งต่อ ไป โอเค
I have the trucks in sight.
ตอนนี้เรานั่งเรือมานะฮะ
They're actively distributing food supplies to locals.
โอเค จับตาดูศัตรูให้ดีนะ ครับผม จนกว่าจะมีการปลด
Roger that. We'll be on our toes.
จะมีการปล่อยการขนของเสร็จสิ้น อืม นี่คือพื้นที่เดียวกันนะครับ ใกล้ๆเนาะ อ๋อ เรานั่งเรือมานะครับ ต่อจากด่านที่แล้วเลย ไป อุ้ย
What the hell was that?
นั่นมันอะไรน่ะ เสียงระเบิดครับ โอเค รีบไปครับ
Damn it. Okay, okay.
รับเกิดพบการบาดเจ็บ ลงไงเต็มเลย โอ้เดี๋ยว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  ผมจะกดนั่ง โอเค มันจะปรับเป็น semi fire ได้ด้วยนะ ขอหาปุ่มแป๊บ เมื่อก่อน ไม่ต้องใช้ละ ขอเป็นแบบ
Roger that, Command. Heads up.
เออ นี่ไง ปรับกดเลขสามครับ เป็น auto semi แล้วก็ grenade launcher ครับ เลขสามนะ โอเค เจอปุ่มละ ผมขอใช้แบบ semi เนาะ ประหยัดกระสุน ทีละนัด ทีละนัด โคตรเยอะ เราต้องระวังตัวด้วย นอนเลยครับจังหวะนี้ ฮึบ รับทราบ รับทราบอะไรเหรอ มันแห่มาเป็นลำรถเลย นั่นแหละครับ Check your fire ขอโทษครับ เมื่อกี้อาจจะโดนใส่เพื่อนนิดนึง นะครับ ข้างหน้า เคลียร์ let's go ข้างหน้า ตรงนั้น วิชาวบ้าน นี่ไง บนรถเนี่ย เต็มเลย หมดยัง ยังยังคนนี้ยังไม่ตาย อืม อัดเข้าหน้า เวรกรรม ผมไม่ได้ใช้ grenade launcher ซะหน่อย ทำไมอ่ะ อ๋อ กด control ครับ control ซ้ายค้าง ผมนึกว่าเป็นปุ่มนั่ง มันคือการใช้ grenade launcher แบบคีย์ลัดเวรละ แสดงว่าปุ่มนั่งเป็นปุ่ม X นะครับ โอ้กรรม เดี๋ยวค่อยไปปรับปุ่มใน episode หน้า ไม่งั้นตายแน่นอน ผมถนัดแบบนี้ไปแล้วอ่ะ ก็ว่าใครไปใช้ grenade กดนั่งกลายเป็นใช้ grenade launcher เฉย ข้างหน้ามาเต็มเลย ร่วง แต่แรงถีบปืนก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ในสมัยสำหรับเกมสมัยก่อน โอ้ยเต็มเลยครับ นั่งลงก่อน ค่อยยิง เฮ้ย รถนี่หว่า รถนี่หว่า หยอดเรียงเข้าไป ภารกิจบอกว่าเดินดำเนินการต่อไปที่ outpost นะครับ อยู่ทางตะวันตกของสะพาน แล้วคุ้มกันที่นั่น กำลังไปครับ อุ้ย ซ้ายมือ อาจจะตายได้ โอ้โห เหลือแดงแล้วอ่ะ มีพยาบาลไหมแถวนี้ ไม่มีเลยครับ อาจตายได้ ระวังตัวเป็นพิเศษ let's go เรามองไม่เห็นนะฮะ เมื่อกี้ เร็วไปหน่อย เร็วไปหน่อย ปึ๊บ ถ้าจำไม่ผิดข้างหน้าน่าจะมีพยาบาลนะ เล่นเมื่อนานมาแล้วอะ ปึ๊บ รีบไปครับ อาจจะโดนยิงข้ามทะลุฝั่งมาก็ได้ ฝั่งขวาตรงนี้ นั่นไง เคลียร์ ตรงนู้นครับ เคลียร์ ขัดขวางการข้ามสะพานของศัตรูมา อ๋อ ไม่ให้ศัตรูข้ามสะพานมาที่หมู่บ้านได้ครับ โอเค นี่ไง มีกล่องพยาบาลกับกล่องกระสุนด้วย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเก็บพยาบาลแล้วผม save ครั้งหนึ่งก่อนนะ กันตาย ปึ๊บ โอเค save หนึ่งครั้งครับ เหลือสองครั้ง ปึ๊บ เราอยู่ที่ไหนกันดีตรงนี้แหละ ผมว่าอยู่ใน อยู่ที่เรือนี่แหละ นี่ไงครับ โอ้ มันว่ายน้ำมาด้วย ร่วง ข้ามสะพานมา หนึ่งคน ตรงนั้น ร่วง อุ้ย น่าเอาสไนมาเนาะ แต่ไม่เป็นไร มันเยอะ ร่วง ข้ามมาตรงนี้คน ร่วง ตรงนั้นอีกคน ร่วง โอเค อุ้ย มาเป็นรถเลยเว้ย เอารถข้ามมาเลยครับ ยิงพลปืนก่อน พลปืนเสร็จสิ้นแล้วครับ ข้ามมาตรงนี้แล้ว เออ โอเค เพราะว่าเพื่อนผมจะยิงให้มันระเบิดไง ผมก็ว่าทำไมมันไม่ระเบิด อ้าว เรียบร้อยครับ ข้ามมาถึงตรงนี้แล้วฮะ ใช่ไหม ใช่จริงด้วยเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย นั่นแหละฮะ เรื่องเข้าไป ภารกิจคือข้ามสะพานไปนะฮะแล้วไปหยุดยึดอีกฟากหนึ่งทำลายอาวุธทุกชนิดที่นายเจอเลยอ๋อทำลายเสบียงอุ้ยข้างหลังครับ ไหนไหน พวกเรา เมื่อกี้แสงมาข้างหลังอะโอเคไม่เป็นไร ยังมีเลือดอยู่ ไปครับโดนไปหนึ่งนัดนะฮะเมื่อกี้ เราต้องข้ามสะพานไปอีกฝั่งครับ ไปครับ โหต้องข้ามฝ่าควันไปเลยเหรอ ผมนี่ต้องโอ้โห มองไม่เห็นเลยฮะแต่มีรู้สึกว่ามีการยิงกันเกิดขึ้นตลอดเวลาเลย ค่อยๆไปแล้วกัน นั่นไงล่ะ นอนเลยดีกว่าเออข้างบนข้างบนเวละ ระวังระวัง เพื่อนผมนี่มันโหดจริง นะเพื่อนเราโหดจริงเคลียร์ นั่นไงแล้วมันก็มาตายข้างหน้าเนี่ยไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่ครับ นี่ครับเขาไปยืนรอแล้ว จุด E นี่คือป้อมอ๋อป้อมปืนโอเค นะครับขวามือ ตรงใต้ต้นไม้ ยิงเข้าง่ามโอเค ซ้ายมือ โอ้โหโคตรเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าแล้วก็มี พยาบาลครับยังยังยังไม่แดงเลยเดี๋ยวต้องเก็บ ใกล้ถึงแล้วนะ เคลียร์ โอ้เพลงก็บิ้วนี่ไงตรงเนี้ยอือหือเกือบไป เคลียร์ไหมหลังหลังหลังข้างบน โอเคเคลียร์โอ้โห นะครับนี่คืออาวุธใช่ไหม เราต้องมาทำลายที่นี่นะฮะแล้ว ซี โฟร์ ใช่หรือไม่ โอเคมีระเบิดแฟลช smoke grenade โอ้โหมีหมดเลย วางปึ๊บ แล้วเราจะกดให้มันทำงานยังไงอ่ะอ๋อนี่ไงโอเคเจอแล้ว นะฮะกดข้ามสะพานแล้วก็ ใช้จุดชนวนระวังการโจมตีของศัตรูด้วยนะฮะ เรียงเข้าไป เป็นไงบ้าง ปึ๊บโอ้โหมาเต็มเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ไงปืนสั้นยิงอย่างกับปืนรัวปึ๊บต่อไปเราต้องมาระเบิดสะพานนะครับไม่ให้พวกมันข้ามมาอุ้ยสีแดง โอ้โดนไปนิดนึงครับ โอเค grenade launcher หยอดไป เรียงเขาให้ เอ่อต้องวางตรงนี้ใช่หรือไม่ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยครับ อันนี้ต้องวิ่งกลับบ้านก่อน ถอยกลับมาให้ยังระยะห่างที่ปลอดภัยจากสะพานแล้วกดชนวนทันทีนะครับ โอเคเรากำลังกลับไปโอ้โหมันวิ่งตามไล่หลังมาฮะ เอ่อใต้ต้นไม้ตรงนี้แล้วกัน ใต้ต้นไม้นี้แล้วกัน ได้ไหมหรือว่าต้องไกลอีกไปที่เรือเลยแล้วกัน ไม่รู้นะฮะว่าต้องไกลแค่ไหนโอเคประมาณนี้เปรี้ยงเข้าไป โอเคสะพานถูกทำลายแล้วภารกิจเสร็จสิ้น Mission completed อ้าวไม่ยากเกินไปนะครับสำหรับวันที่สองโอเคครับผมเอาเป็นว่าเจอกันใหม่ในวันที่สามไม่ใช่วันที่สามด่านที่สามนะครับสำหรับด่านที่สองนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับอย่าลืมนะฮะถ้าชอบก็บอกได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับรู้สึกยังไงกับเกมนี้เอาเป็นว่าเกมนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ด่านที่สามกับเกมเดิมนะครับบ๊ายบาย